เรื่องย่อละครผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด ด้วยฐานะที่ยากจนประกอบกับมีลูกถึงหกคน นางบุญหลายจึงให้บุญรอดออกจากโรงเรียน เพื่อไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกับบุญล้ำผู้เป็นพี่สาว บุญรอดในวัยสิบหกถูกเฒ่าแก่ผู้เป็นนายจ้างลวนลาม จึงหนีมาอยู่กับครูอรพิน โดยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของหนูจี๊ด ลูกสาวคนเล็กของครู ครั้งนั้นบุญรอดได้พบกับจิน ลูกชายคนโตของครู ซึ่งอายุอ่อนกว่าเธอ จินดูแคลนบุญรอดอยู่เสมอ บุญรอดอยู่รับใช้ครูอรพินกับคุณประหลัดมาหลายปี ความใกล้ชิดทำให้บุญรอดรู้สึกว่าจินเป็นผู้ชายคนแรกที่เธอรัก และเมื่อจินพบรักกับวิชุดา ลูกสาวของคุณวัดกับคุณนายกรแก้ว ผู้ว่ากับภรรยาซึ่งเหมาะสมกัน ทำให้บุญรอดรู้สึกเหมือนคนอกหัก เธอจึงตัดสินใจลาครูอรพิน ผู้เปรียบเสมือนแม่คนที่สอง เพื่อไปตามทางของเธอนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สนามบินอู่ตะเภาเต็มไปด้วยทหารอเมริกันที่เข้ามาประจำการในประเทศไทยในสงครามเวียดนาม บุญรอดทำงานอยู่ที่ร้านอาหารคุณป้อมหน้าสนามบินอู่ตะเภา โดยฝีปากอันจัดจ้านและการแต่งเนื้อแต่งตัวที่ฉูดฉาด ทำให้ชื่อเสียงของบุญรอดเป็นที่เลื่องลือไปทั่วอู่ตะเภา เจ๊เพนกะหรี่รุ่นป้าพาสุนี เขียว จูลี่ หมู่กะหรี่รุ่นน้องมาจากซ่องในกรุงเทพ เพื่อมาเป็นเมียเช่า การพบกันครั้งแรกระหว่างบุญรอดกับสุนี ก็คือไม่ถูกชะตาต่อกัน ทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันอยู่เสมอ เพราะสุนีรู้สึกว่าบุญรอดคือคู่ปรับในชีวิตของเธอ บุญรอดประกาศว่าคนอย่างเธอจะไม่มีวันขายตัวกิน บุญรอดได้พบกับบ๊อบ โดยที่วินเพื่อนของบ๊อบคิดว่าบุญรอดเป็นผู้หญิงขายบริการ หลังจากวันนั้นบ๊อบก็แวะมาที่ร้านประจำ เพื่อหาโอกาสใกล้ชิดบุญรอด บ๊อบชื่นชมที่บุญรอดทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเอง บุญรอดลางานไปเยี่ยมครูอรพินเหมือนเช่นทุกครั้ง ครูอรพินเล่าเรื่องจินกับวิชุดาที่พลาดท่าตั้งท้องในขณะที่กำลังเรียนอยู่ บุญรอดถึงกับใจหาย รู้สึกเสียดายอนาคตของคนทั้งคู่ ที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องหยุดเรียน อีกใจก็รู้สึกเหมือนว่าจินผู้เป็นผู้ชายในฝันของเธอเดินห่างไกลเธอออกไปทุกที การที่นางบุญหลายรักแต่ลูกชายทั้งสี่คน คือบุญโต บุญธรรม บุญศิลป์และบุญทิ้ง และคอยแต่ไถเงินลูกสาวไปเล่นการพนัน ทำให้ทั้งบุญล้ำซึ่งเป็นผู้หญิงหากินอยู่ที่พัทยากับบุญรอดเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ บุญทิ้งได้เมียเป็นเด็กสาววัยเรียน จนพ่อแม่ฝ่ายหญิงแจ้งจับ บุญรอดกลัวว่าบุญศิลป์และบุญธรรมจะทำเสียคนไปอีก จึงพาไปอยู่ด้วย โดยเธอให้บุญศิลป์สมัครเรียนวิชาชีพต่อ และให้บุญธรรมเรียนมัธยมปลายต่อให้จบ บุญรอดพาบุญศิลป์ไปฝึกงานกับเถ้าแก่โรงกลึง ที่นั่นบุญศิลป์ได้พบเหมย ลูกสาวคนสวยของเถ้าแก่ บุญศิลป์แอบมองดอกฟ้านับตั้งแต่วันนั้น จินกับวิชุดาพ่อแม่มือใหม่ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ ทำให้มีปากเสียงกันเสมอมา และทุกอย่างยิ่งเลวร้าย เมื่อลูกของทั้งสองเกิดป่วยหนักจนเสียชีวิต หลังจากที่ลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน ทั้งสองต่างก็โทษกัน ในที่สุดก็ถึงขั้นแตกหัก จึงตัดสินใจแยกกันอยู่ บุญรอดจึงพาวิชุดากลับไปอยู่กับครูอรพิน เมื่อบ๊อบอาสามาส่งบุญรอดที่ร้าน สุนีได้โอกาสใส่ไฟ จนทำให้คุณป้อมเข้าใจผิด จึงเกิดเรื่องทะเลาะกันใหญ่โต บุญรอดประกาศลาออกจากร้าน ทันทีที่บ๊อบรู้เรื่องเขาก็ร้อนใจมาก เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ และเมื่อรู้ว่าบุญรอดกำลังคิดหาอาชีพอบขนมขาย บ๊อบจึงไม่รีรอที่จะทำทุกอย่างเพื่อลบล้าง ขณะเดียวกัน บ๊อบก็เสนอให้บุญศิลป์มาทำงานกับเขาที่ฐานทัพ บุญรอดเห็นด้วยเพราะเธอไม่ต้องการให้บุญศิลป์ต้องผิดหวัง ถ้าเขายังใกล้ชิดกับเหมยต่อไป กิจการทำขนมและขายอาหารตามสั่งของบุญรอดไปได้สวย เธอได้รับการสนับสนุนจากครูมวล ซึ่งเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้คราวที่มาอยู่อุตภเปาใหม่ๆ ขณะเดียวกันความสนิทสนมของบ๊อบกับบุญรอดก็ค่อยๆพัฒนาจากเพื่อนจนกลายเป็นความรัก บุญรอดนำเงินที่เก็บออมไปซื้อตึกแถวสร้างโรงกลึง เพื่อลบคำสบประมาทของคนรอบข้าง วิชุดาเห็นว่าบุญรอดมีความก้าวหน้าจึงคิดเริ่มต้นชีวิตใหม่ บุญรอดบอกว่าเธอต้องเริ่มจากการเอาชนะใจตัวเอง กลับไปขอโทษพ่อแม่ได้แก้ตัวอีกครั้ง วิชุดาจึงตัดสินใจลาครูอรพินกลับไปบ้าน เมื่อจินรู้ว่าวิชุดากลับไปอยู่ที่บ้าน เขาก็รู้สึกใจหาย วิชุดาลงเรียนที่รามคำแหง เพราะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจว่าเธอมีปริญญา โดยคุณกรแก้วให้มนตรี ลูกชายของเพื่อนรักมาคอยดูแลวิชุดา เพื่อหวังที่จะให้ลูกสาวของเธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ จินไปหาบุญรอดเพื่อบอกข่าวดีว่าสอบบรรจุได้ การมาของจินทำให้ความรักของบุญรอดกับบ๊อบเริ่มหวั่นไหว เมื่อสุนีรู้ว่าบุญรอดกำลังมีปัญหากับบ๊อบ จึงคิดจะชิงตัวบ๊อบกลับมาเป็นของเธอให้ได้ เมื่อบุญรอดรู้ว่าบ๊อบไปพบสุนี บุญรอดจึงตามไป สุนีใช้มารยาหญิงกับบ๊อบทำให้บุญรอดทนไม่ได้ บ๊อบตามไปง้อบุญรอด ทั้งสองพรั่งพรูความรู้สึกที่มีต่อกัน บุญล้ำยอมมาพักที่โรงกลึงโดยขอทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแลกกับที่อยู่ที่กิน อย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่า บุญรอดบอกว่าบุญล้ำมีคุณค่ากับทุกคน ขณะเดียวกันที่นาที่โตนำไปจำนองถูกยึดเพราะไม่เอาเงินไปส่ง นางบุญหลายเองก็ยังคงหมดเงินไปอย่างไร้สาระเหมือนเดิม บุญรอดตัดสินใจขายบ้านเดิมทิ้ง ให้แม่เข้ามาอาศัยอยู่ด้วย นั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาภายในครอบครัว แต่บุญรอดก็ต้องแข็งใจทำตามสิ่งที่เธอคิด เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่ทำนั้นคือความหวังดีกับคนในครอบครัว และอยากให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่กันอย่างสุขสบาย ชะตากรรมของบุญรอดมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อบ๊อบมีกำหนดย้ายไปอินโดนีเซีย บุญรอดคิดหนักยิ่งขึ้น เมื่อบุญสินบอกว่าจะแต่งงานกับเหมย เพราะเฒ่าแก่อนุญาต แต่มีข้อแม้ว่าบุญสินจะต้องมาช่วยดูแลกิจการ ชะตาชีวิตของบุญรอดจะดำเนินต่อไปทางใด ตามเอาใจช่วยได้ในละคร ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง one